สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
เจอของแข็งทีมชาติไทย U23 จับฉลากพบซาอุและกาตาร์ในศึกโดฮา คัพ 2023 ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ส่งฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโดฮา คัพ 2023 ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 20-28 มีนาคม 2566 ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันได้แจ้งผลการจับฉลากการแข่งขันของทีมชาติไทย U23 โดยมีโปรแกรมดังนี้ ทีมชาติซาอุดิอาระเบีย U23 พบทีมชาติไทย U23 ที่สนามอัลอาลีในคืนวันที่ 22 มีนาคม 2566 เวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ทีมชาติกาตาร์ U23 พบทีมชาติไทย U23 ที่สนามอัลดูฮาอินในคืนวันที่ 25 มีนาคม 2566 เวลาตี 2 ตามเวลาประเทศไทย โดยการแข่งขัน 2 นัดนี้จะเป็นการแข่งขันเพื่อจัดอันดับและจะมีการนำทีมที่อันดับใกล้กันมาแข่งขันกันอีกหนึ่งนัดในวันที่ 28 มีนาคม 2566 ต่อไป โดยกรณีที่ 2 ทีมที่มีคะแนนเท่ากันจะวัดกันที่ประตูได้เสียตามด้วยประตูได้และกรณีที่แต้มเท่ากันอีกจะมีการวัดคะแนนแบบแฟร์เพลย์สำหรับการแข่งขันรายการนี้จะต้องใช้ผู้เล่นที่เกิดหลังวันที่ 1 มกราคม 2544 เป็นต้นไป และจะยึดกฎกติกาตามที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติระบุไว้โดยนักเตะที่ได้รับใบแดงจะถูกแบนในเกมต่อไปทันทีและหากสะสมใบเหลืองนัดละ 1 ใบใน 2 เกมแรกจะถูกแบนในเกมที่ 3 ส่วนในแมตช์ที่ 3 ที่เป็นการจัดลำดับหากมีการเสมอกันจะตัดสินกันที่การดวลจุดโทษทันทีนอกจากนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันจะมีการมอบถ้วยแชมป์ให้กับทีมลำดับที่ 1 2 และ 3 พร้อมด้วยรางวัลดาวซัลโวประตูยอดเยี่ยมและนักเตะยอดเยี่ยม
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ